ในห้วงประวัติศาสตร์อันยาวนานของอารยธรรมอียิปต์โบราณ มีตำนานการสร้างโลกที่เล่าขานถึงเนินเขาต่ำแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในพื้นที่ใจกลางมหานครไคโร อันเป็นดินแดนที่ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดแห่งสรรพสิ่ง เมื่อครั้งที่แสงอรุณรุ่งแรกได้ทอประกายขึ้น ท่ามกลางความอลหม่านของมหาสมุทรแห่งความไร้ระเบียบ และได้นำมาซึ่งความเป็นระเบียบแห่งจักรวาล ณ สถานที่อันทรงความหมายนี้เอง ที่เทพผู้สร้างอาทุมและสุริยเทพราได้ถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้หล่อหลอมความศรัทธาของชาวอียิปต์สืบเนื่องมาหลายพันปี บนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ชาวอียิปต์โบราณได้สถาปนาเฮลิโอโพลิส หรือนครแห่งสุริยเทพขึ้น โดยมิได้เป็นเพียงศูนย์กลางแห่งพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งวิถีชีวิตของผู้คนในยุคสมัยนั้น อีกทั้งมหาวิหารที่ได้รับการสถาปนาขึ้นในเฮลิโอโพลิส ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์อันยิ่งใหญ่ มหาวิหารแห่งแรกในเฮลิโอโพลิส ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อราว สี่พันหกร้อย ปีก่อน ซึ่งตรงกับยุคเริ่มแรกแห่งการก่อสร้างมหาพีระมิด โดยองค์ฟาโรห์หลายพระองค์ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างศาสนสถานอันวิจิตรการตา เพื่อแสดงถึงสายสัมพันธ์อันแนบแน่น ระหว่างพระองค์กับเทพเจ้าอาทุมและรา จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบ ได้เผยให้เห็นว่า ผู้ปกครองในยุคสมัยนั้นทรงตระหนักดีว่า ความใกล้ชิดกับสุริยเทพมิได้เป็นเพียงเรื่องของความศรัทธาทางศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังเชื่อมโยงถึงความชอบธรรมในการดำรงอยู่บนบัลลังก์ผู้ปกครองอีกด้วย ในช่วงที่เฮลิโอโพลิสรุ่งเรืองถึงขีดสุด ราว หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล นครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้รับการประดับประดาด้วยเสาโอเบลิสอันสง่างามนับสิบต้น ซึ่งมิได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างทางสถาปัตยกรรมเท่านั้น หากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจและความศรัทธาอันแรงกล้าในสุริยเทพ โดยรากฐานของศาสนาอียิปต์โบราณนั้น ตั้งมั่นอยู่บนความเชื่อที่ว่า เทพเจ้าทรงสถิตอยู่เบื้องหลังสรรพสิ่งทั้งปวง และเฮลิโอโพลิสก็คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับดินแดนแห่งเทพเจ้า แม้จะดำรงความเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธามายาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่เฮลิโอโพลิสก็มิอาจหลีกหนีชะตากรรมอันเดียวกับนครโบราณอื่นๆในอียิปต์ได้ เมื่อย่างเข้าสู่ศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล นครแห่งนี้ก็เริ่มถูกทอดทิ้งให้ร้างไร้ผู้คน และพิธีกรรมบูชาสุริยเทพที่เฮลิโอโพลิสก็ค่อยๆถูกลดความสำคัญลง แม้นักโบราณคดีในปัจจุบัน จะยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดของการล่มสลายได้ แต่สิ่งที่ปรากฏชัดเจนคือในช่วงหลายศตวรรษต่อมา เฮลิโอโพลิสได้ตกเป็นเป้าแห่งการปล้นสะดม และโบราณสถานอันงดงามได้ถูกรื้อถอน เพื่อนำไปใช้ในการก่อสร้างมหานครไคโร เสาโอเบลิสอันทรงคุณค่าที่เคยตั้งตระหง่านในนครแห่งนี้ ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปประดับประดาตามมหานครสำคัญต่างๆ เช่นอเล็กซานเดรีย โรม ปารีส ลอนดอน และนิวยอร์ก โดยสิ่งก่อสร้างดั้งเดิมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน คือเสาโอเบลิสที่มีความสูง ยี่สิบ เมตร ซึ่งยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในย่านมาตาเรีย อันเป็นชุมชนผู้มีรายได้น้อยในกรุงไคโรแห่งปัจจุบัน แม้เฮลิโอโพลิสจะถูกกาลเวลากลืนกิน จนเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คนชั่วระยะหนึ่ง แต่นครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็มิได้สูญสลายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง เมื่อย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ บรรดานักอียิปต์วิทยาหลายท่าน ได้หวนกลับมาให้ความสนใจในดินแดนอันทรงคุณค่าแห่งนี้อีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิลเลียม ฟลินเดอร์ส เพทรี นักโบราณคดีผู้มีชื่อเสียงชาวอังกฤษ ซึ่งได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และได้ค้นพบชิ้นส่วนสำคัญของโบราณวัตถุ เช่น เศษซากรูปสลักและเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่เคยประดิษฐานอยู่ภายในศาสนสถาน ครั้นเมื่อย่างเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดีทริช เราเออร์ นักอียิปต์วิทยาชาวเยอรมัน ได้เดินทางมาเยือนบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งของนครเฮลิโอโพลิส และได้พบว่าร่องรอยแห่งอดีตอันรุ่งเรือง ยังคงซุกซ่อนอยู่ภายใต้ผืนดินและซากปรักหักพังของเมืองร่วมสมัย ความสนใจของเขาได้นำมาซึ่งโครงการขุดค้นทางโบราณคดีครั้งสำคัญ ซึ่งได้เปิดเผยข้อมูลอันล้ำค่าเกี่ยวกับนครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หนึ่งในอุปสรรคสำคัญของการขุดค้นทางโบราณคดีณเฮลิโอโพลิส คือการที่พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกทับถมด้วยเศษซากและตะกอนดินที่สะสมมานานนับศตวรรษ อย่างไรก็ตาม ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง เราเออร์และคณะได้ริเริ่มโครงการสำรวจร่วมกับนักโบราณคดีชาวอียิปต์ โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาและบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ก่อนที่พื้นที่แห่งนี้จะถูกพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ในระหว่างการดำเนินงานขุดค้น คณะสำรวจได้ค้นพบหลักฐานสำคัญมากมาย เช่น พระบรมรูปขนาดใหญ่ของฟาโรห์รามเสสที่สองในฉลองพระองค์แบบนักบวช ตลอดจนเสาหินมหึมา ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ของเฮลิโอโพลิสในอดีตกาล นอกจากนี้ บริเวณที่เคยเป็นมหาวิหารกลางของสุริยเทพ ยังได้เผยให้เห็นซากกำแพงดินเหนียวขนาดใหญ่ ที่เคยล้อมรอบศูนย์กลางแห่งศรัทธาในอดีต คณะสำรวจยังได้ค้นพบร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างขนาดเล็กที่น่าสนใจ เช่น เตาอบขนมปังโบราณและอาคารที่พักอาศัย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนในยุคนั้น แม้ว่าการขุดค้นครั้งนี้จะมิได้มุ่งเน้นเฉพาะการศึกษาศาสนสถานของสุริยเทพเพียงอย่างเดียว แต่กลับช่วยให้เราเข้าใจถึงการดำรงชีวิตของผู้คนในนครเฮลิโอโพลิสได้ดียิ่งขึ้น ในห้วงเวลาอันรุ่งเรืองที่สุดของเฮลิโอโพลิส นครแห่งนี้มิได้เป็นเพียงศูนย์กลางแห่งศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังทวีความสำคัญในฐานะจุดยุทธศาสตร์แห่งการปกครองและวัฒนธรรม โดยองค์ฟาโรห์แต่ละพระองค์ ได้ทรงใช้ประโยชน์จากความศักดิ์สิทธิ์ของเฮลิโอโพลิส เพื่อประกาศความชอบธรรมในการปกครอง ด้วยการอ้างสิทธิการสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าอาทุมและรา ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นระเบียบและแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ เฮลิโอโพลิสได้กลายเป็นเวทีอันทรงเกียรติ ที่องค์ฟาโรห์ทรงใช้แสดงพระราชอำนาจและความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับเทพเจ้า ดังปรากฏในหลักฐานทางโบราณคดี เช่นจารึกที่ฐานพระบรมรูป ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของฟาโรห์ในการสร้างศรัทธาแก่พสกนิกร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระบรมรูปสลักของรามเสสที่สองในฉลองพระองค์แบบนักบวช พร้อมด้วยคำจารึกที่ประกาศพระราชฐานะอันสูงส่ง ในฐานะกษัตริย์แห่งอียิปต์บนและล่าง และพระโอรสแห่งรา อันเป็นการตอกย้ำความชอบธรรมในการครองราชย์ พระบรมรูปเหล่านี้มิได้ทรงคุณค่าเพียงในด้านศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจ ที่สะท้อนถึงบทบาทอันสำคัญยิ่งของฟาโรห์ในฐานะทั้งผู้ปกครองและมหาปุโรหิตสูงสุด พระองค์มิได้ทรงมีหน้าที่เพียงปกครองดูแลพสกนิกรเท่านั้น หากแต่ยังต้องทรงธำรงรักษาดุลยภาพระหว่างโลกมนุษย์และดินแดนแห่งเทพเจ้าอีกด้วย แม้ในยามที่อาณาจักรอียิปต์ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางศาสนา เฮลิโอโพลิสก็ยังคงดำรงความศักดิ์สิทธิ์ โดยมิได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ดังเห็นได้จากในรัชสมัยของฟาโรห์อเคนาเตน ผู้ทรงพยายามปฏิรูปความเชื่อของชาวอียิปต์จากการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ ไปสู่การบูชาเทพเจ้าองค์เดียว นั่นคือเทพอเตน ในขณะที่ศาสนสถานและมหาวิหารในภูมิภาคอื่นๆ ต้องปิดตัวลงหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อรองรับความเชื่อใหม่ เฮลิโอโพลิสกลับยังคงรักษาบทบาทสำคัญของตนไว้ได้ ดังปรากฏหลักฐานที่ค้นพบในพื้นที่ เช่น แผ่นหินแกะสลักที่ปรากฏพระนามของฟาโรห์อเคนาเตนและพระมเหสีเนเฟอร์ติติ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพิธีกรรมทางศาสนายังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานั้น ความต่อเนื่องแห่งศรัทธาที่เฮลิโอโพลิสอาจสะท้อนให้เห็นถึงสถานะพิเศษของนครแห่งนี้ ในฐานะจุดกำเนิดของสรรพสิ่งและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด การธำรงรักษาพิธีกรรมอันยาวนานกว่า สองพันสี่ร้อย ปี ได้หล่อหลอมให้เฮลิโอโพลิสมีเอกลักษณ์ และบทบาทที่โดดเด่นแตกต่างไปจากศาสนสถานและมหาวิหารแห่งอื่นๆในอาณาจักรอียิปต์โบราณ นอกเหนือจากการค้นพบโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า เช่นพระบรมรูปมหึมาและเสาหินโบราณแล้ว คณะนักโบราณคดียังได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนที่อาศัยอยู่ในนครเฮลิโอโพลิส โดยซากโครงสร้างที่ค้นพบในบริเวณมหาวิหารกลางของสุริยเทพ ได้เผยให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของเหล่านักบวชและข้าราชบริพารในนครแห่งนี้ หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ค้นพบ คือโครงสร้างที่สันนิษฐานว่าเป็นโรงอบขนมปังโบราณ ซึ่งคณะสำรวจได้พบถาดดินเผาที่ใช้ในการอบขนมปัง วางอยู่ใกล้กับยุ้งฉางเก็บธัญพืช หลักฐานเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดเตรียมเสบียงอาหารอย่างต่อเนื่อง สำหรับนักบวชผู้ปฏิบัติศาสนกิจในมหาวิหาร นอกจากนี้ยังมีการค้นพบสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่พำนักของนักบวชและข้าราชบริพาร ซึ่งเป็นอาคารหลายชั้นที่ก่อสร้างด้วยอิฐดินเหนียว โดยภายในบริเวณที่พักอาศัยเหล่านี้มีลักษณะที่ค่อนข้างแออัด ทำให้นักโบราณคดีได้เปรียบเทียบภาพความหนาแน่นนี้ กับมหานครร่วมสมัยอย่างเช่นแมนฮัตตัน ทั้งนี้การจัดวางผังอาคารเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถ ในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพของชาวเฮลิโอโพลิสโบราณ หนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่สุดของนครเฮลิโอโพลิส คือเสาโอเบลิส ซึ่งเป็นเสาหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสและยอดแหลม โดยเสาเหล่านี้มิได้มีความหมายเพียงในเชิงสถาปัตยกรรมเท่านั้น หากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สุริยเทพราอีกด้วย เสาโอเบลิสมีบทบาทสำคัญยิ่งในพิธีกรรมของเฮลิโอโพลิส โดยคณะนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐาน ที่ชี้ให้เห็นถึงตำแหน่งดั้งเดิมของเสาโอเบลิสบางต้น รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการใช้เสาเหล่านี้ในพิธีกรรมทางศาสนา เสาโอเบลิสมิได้เป็นเพียงตัวแทนของสุริยเทพเท่านั้น หากแต่ยังแสดงถึงพระราชอำนาจของฟาโรห์ผู้ปกครองอาณาจักรอียิปต์อีกด้วย แม้ว่าในปัจจุบัน เสาโอเบลิสส่วนใหญ่ของเฮลิโอโพลิส จะถูกเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานณมหานครสำคัญทั่วโลก แต่การศึกษาเสาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ก็ยังคงช่วยให้นักโบราณคดี เข้าใจถึงบทบาทของเสาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในพิธีกรรมสำคัญได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบัน เฮลิโอโพลิสกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญ เนื่องจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของมหานครไคโร ได้ส่งผลให้พื้นที่โบราณสถานแห่งนี้ ตกอยู่ในภาวะวิกฤตจากการพัฒนาเมืองสมัยใหม่ คณะนักโบราณคดี นำโดยดีทริช เราเออร์และไอมาน อัชมาวี จากกระทรวงโบราณคดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ จึงต้องเร่งดำเนินการสำรวจและบันทึกข้อมูลแข่งกับกาลเวลา เพื่อพิทักษ์รักษาหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ไว้ ก่อนที่ทุกสิ่งจะสูญหายไปตามกาลเวลา ในแง่มุมของสถาปัตยกรรม เฮลิโอโพลิสยังเป็นพื้นที่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการก่อสร้างของอียิปต์โบราณ ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด บรรดาวิหารและสิ่งปลูกสร้างในเฮลิโอโพลิส ได้รับการออกแบบอย่างประณีตบรรจง เพื่อรองรับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของสุริยเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาวิหารกลาง ที่เชื่อกันว่าเป็นจุดกำเนิดแห่งสรรพสิ่งหรือเนินทรายสูง อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าเทพอาทุมได้ทรงสร้างจักรวาลขึ้น คณะสำรวจของดีทริช เราเออร์ได้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า บริเวณมหาวิหารกลางแห่งนี้ เคยถูกล้อมรอบด้วยกำแพงมหึมาที่มีความหนาถึง หนึ่ง เมตร และครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางถึง เจ็ดสิบแปด ไร่ การค้นพบครั้งนี้ได้เผยให้เห็นถึงการวางผังโครงสร้างของมหาวิหาร ที่มีความซับซ้อนและเป็นระเบียบแบบแผน นอกจากนี้ คณะสำรวจยังได้ค้นพบโครงสร้างขนาดย่อม ในเขตตะวันออกเฉียงใต้ของมหาวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่นโรงอบขนมปังและยุ้งฉางเก็บธัญพืช สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้มิได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตประจำวันเท่านั้น หากแต่ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงระบบเศรษฐกิจ ที่คอยค้ำจุนการดำเนินงานของมหาวิหารอีกด้วย หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญยิ่งของการศึกษาที่เฮลิโอโพลิส คือการที่โครงสร้างส่วนใหญ่ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นดินที่หนาถึง หก เมตร รวมไปถึงการทับถมของขยะที่ถูกทิ้งในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้คณะสำรวจต้องประยุกต์ใช้เทคนิคทางธรณีฟิสิกส์ เพื่อสำรวจชั้นดินและสร้างภาพจำลองของโครงสร้างที่ยังไม่ได้รับการขุดค้น นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเกนต์ได้ร่วมมือกับคณะของเราเออร์ โดยใช้เทคนิคการตรวจวัดค่าความต้านทานไฟฟ้าของดินและหิน เพื่อระบุตำแหน่งของกำแพงและโครงสร้างต่างๆที่ถูกฝังอยู่ เทคนิคอันทันสมัยนี้ช่วยให้คณะสำรวจสามารถร่างแผนผังของนครเฮลิโอโพลิสได้อย่างคร่าวๆ การค้นพบที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง คือกำแพงรอบนอกของนคร ที่มีความกว้างถึง สิบเจ็ด เมตร ซึ่งบางส่วนอาจสูงถึง สิบแปด เมตร โดยกำแพงเหล่านี้มิได้เป็นเพียงโครงสร้างเพื่อการป้องกันเท่านั้น หากแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเฮลิโอโพลิส ในฐานะศูนย์กลางแห่งศาสนาและการปกครองอีกด้วย นอกจากนี้ คณะสำรวจยังได้พบว่า โครงสร้างบางส่วนถูกสร้างในระดับที่ต่ำกว่าระดับน้ำใต้ดิน ส่งผลให้การปฏิบัติงานในพื้นที่เหล่านี้จำเป็นต้องใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออก อีกทั้งยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการเคลื่อนย้ายโบราณวัตถุที่จมอยู่ใต้ดิน ดังเช่นกรณีการกู้พระบรมรูปของฟาโรห์พซัมติกที่หนึ่ง ซึ่งมีน้ำหนักถึง แปด ตัน จากความลึกที่มากกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร การขุดค้นทางโบราณคดีที่เฮลิโอโพลิส ได้เปิดมิติใหม่ในการทำความเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนในนครโบราณแห่งนี้ โดยมิได้จำกัดอยู่เพียงการค้นหาโบราณวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น คณะสำรวจได้ค้นพบหลักฐานของอาคารที่พักอาศัยหลายชั้น ซึ่งก่อสร้างด้วยอิฐดินเหนียว โดยอาคารเหล่านี้เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ที่ปฏิบัติหน้าที่ในมหาวิหาร หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางศาสนา ในบริเวณใกล้เคียง คณะสำรวจยังได้ค้นพบเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวัน เช่น แผ่นไม้สำหรับบันทึกข้อความ ซึ่งมีจารึกเกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่ การค้นพบนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่า ศาสนาได้แทรกซึมอยู่ในทุกมิติของการดำรงชีวิต แม้กระทั่งในกิจวัตรประจำวันอันธรรมดาสามัญ อีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจ คือการเติบโตของประชากรได้ส่งผลให้เขตมาตาเรีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของเฮลิโอโพลิส มีความหนาแน่นของประชากรสูงถึง สามหมื่นแปดพัน คนต่อหนึ่งตารางกิโลเมตร ส่งผลให้คณะนักโบราณคดีต้องเร่งดำเนินการสำรวจและบันทึกข้อมูลแข่งกับเวลา ก่อนที่พื้นที่เหล่านี้จะถูกกลืนหายไปกับการพัฒนาเมืองสมัยใหม่ การสำรวจทางโบราณคดีที่เฮลิโอโพลิส ได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการขุดค้นโบราณสถานที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน โดยคณะสำรวจได้ใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม ควบคู่ไปกับการสำรวจด้วยเทคนิคทางธรณีฟิสิกส์ เพื่อช่วยในการระบุพื้นที่สำคัญที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ การนำเทคโนโลยีอันทันสมัยเหล่านี้มาใช้ ได้ช่วยให้นักโบราณคดีสามารถทำความเข้าใจถึงโครงสร้าง และการวางผังของนครเฮลิโอโพลิสได้ในเชิงลึก แม้กระทั่งในพื้นที่ที่ไม่สามารถดำเนินการขุดค้นได้โดยตรง การค้นพบเหล่านี้ได้ช่วยประกอบสร้างภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับวิถีชีวิตและความสำคัญของเฮลิโอโพลิสในยุคโบราณ ในการสำรวจทางโบราณคดีที่เฮลิโอโพลิส นอกเหนือจากมหาวิหารสุริยเทพและเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว คณะสำรวจยังได้ค้นพบเขตสุสานที่สำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่พำนักสุดท้ายของเหล่านักบวช ผู้ปฏิบัติงานในมหาวิหารและขุนนางระดับสูงแห่งนคร โดยสุสานเหล่านี้ได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลอันล้ำค่า ที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความเชื่อ วิถีชีวิต และการจัดระเบียบทางสังคมของผู้คนในเฮลิโอโพลิสได้อย่างลึกซึ้ง หนึ่งในเอกลักษณ์พิเศษของสุสานแห่งนี้ คือการจัดวางผังพื้นที่อย่างประณีตบรรจง โดยสุสานได้รับการก่อสร้างให้ล้อมรอบบริเวณมหาวิหาร สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องความใกล้ชิดกับเทพเจ้า ว่าจะช่วยให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับได้พำนักอยู่ในปรโลกอย่างสงบสุข หลุมฝังพระศพบางแห่งได้รับการสร้างสรรค์อย่างวิจิตรบรรจง พร้อมด้วยจารึกที่บ่งบอกถึงสถานะและภารกิจของผู้วายชน คณะสำรวจยังได้ค้นพบวัตถุที่ถูกบรรจุไว้ พร้อมกับร่างของผู้ล่วงลับ เช่นเครื่องรางที่สลักจากหินควอตไซต์และเครื่องประดับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในอำนาจการปกป้องคุ้มครองของสุริยเทพ การค้นพบเหล่านี้มิได้เพียงช่วยให้เราเข้าใจถึงวิถีชีวิตของชาวนครเท่านั้น หากแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมของพวกเขาอีกด้วย ในยุคโบราณ เฮลิโอโพลิสมิได้ดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยว หากแต่มีบทบาทเชื่อมโยงกับนครสำคัญอื่นๆในอาณาจักรอียิปต์ เช่นนครทิปส์ ซึ่งเคยเป็นราชธานีในช่วงยุคกลางและยุคราชวงศ์ใหม่ โดยทิปส์ได้รับการขนานนามว่าเป็นเฮลิโอโพลิสแห่งทิศใต้ อันเนื่องมาจากความคล้ายคลึงกันของมหาวิหารและพิธีกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเฮลิโอโพลิส หลักฐานจากจารึกโบราณและการขุดค้นได้เปิดเผยว่า มหาวิหารในทิปส์ เช่นวิหารแห่งเทพอามุน ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากแนวคิดทางศาสนาของเฮลิโอโพลิส ทั้งในด้านการวางผังมหาวิหาร การประกอบพิธีบูชาเทพเจ้า และบทบาทของฟาโรห์ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความต่อเนื่องของศาสนาในนครเหล่านี้ นอกจากนี้ บันทึกของนักเดินทางชาวกรีกโบราณ เช่นเพลโตและสตราโบได้กล่าวไว้ว่า เฮลิโอโพลิส เป็นจุดหมายปลายทางของผู้แสวงหาความรู้เกี่ยวกับอียิปต์ ความสำคัญในฐานะขุมคลังแห่งภูมิปัญญา ได้ส่งผลให้นครแห่งนี้มีบทบาททางวัฒนธรรม ที่แผ่ขยายไกลเกินกว่าพรมแดนของอาณาจักรอียิปต์ ภายหลังเหตุการณ์อาหรับสปริงในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด พื้นที่ของเฮลิโอโพลิสได้กลายสภาพเป็นที่ทิ้งขยะขนาดมหึมา โดยเศษซากจากการก่อสร้าง ขยะพลาสติก และซากสัตว์ ได้ทับถมจนกลายเป็นชั้นขยะที่มีความหนาถึง สิบสาม เมตร ส่งผลให้คณะสำรวจต้องระดมเครื่องจักรกลหนัก และแรงงานในท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อย คน เพื่อขจัดชั้นขยะเหล่านี้ออกไป ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการขุดค้นทางโบราณคดี แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายอันใหญ่หลวง แต่คณะสำรวจของเราเออร์และไอมานอัชมาวี ก็ได้ริเริ่มโครงการขุดค้นเร่งด่วนในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง โดยมุ่งเน้นไปที่พื้นที่ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกพัฒนา เช่น บริเวณที่มีแผนการก่อสร้างห้างสรรพสินค้าและที่พักอาศัย หนึ่งในความสำเร็จของโครงการขุดค้นครั้งนี้ คือการค้นพบและบันทึกข้อมูลของสิ่งปลูกสร้างและโบราณวัตถุก่อนที่พื้นที่จะถูกพัฒนา โดยคณะสำรวจได้ดำเนินการอนุรักษ์และพิทักษ์รักษาโบราณวัตถุสำคัญ เช่น พระบรมรูปขนาดมหึมาและชิ้นส่วนของเสาโอเบลิส และเพื่อปกป้องพื้นที่อันทรงคุณค่าแห่งนี้ คณะสำรวจได้ร่วมมือกับทางการอียิปต์และชุมชนท้องถิ่น เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของเฮลิโอโพลิส ในฐานะมรดกของมวลมนุษยชาติ ความร่วมมือเหล่านี้ได้ช่วยชะลอการพัฒนาในพื้นที่ และเปิดโอกาสให้คณะสำรวจสามารถดำเนินการขุดค้นเพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่อง